รู้ถึงพิษภัย ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ ปัญหาโลกร้อนและก็สาร PM 2.5 ที่กระจาย ขึ้นทั่วไปในหน้าของการเก็บเกี่ยว พืชผลการเกษตรนี้ และก็ เพื่อ ขอกราบเรียนเชิญท่านกิตติคุณบุตรคุณ นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ กล่าว
นะครับ จากจุดนี้ ร่วม 5 ปีแล้วนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอที่ต่อยอดเรื่องนี้ให้ ผมเล่าเรื่องคำว่าไม่เผาให้ฟัง ที่เห็นพวกเราไปติดป้ายชาว เลย ไม่เผา ป่า ชาวเลยไม่เผา อ้อย ชาวเลยไม่เผาข้างทาง วันนี้ นะครับ มาด้วยความยินดีที่เห็นท่านนายอำเภอมาเล่าให้ฟังว่า มีการ เขาอยู่ประมาณ 140,000 ไร่
หินด้านหลังก็ต้องเลี้ยงหิน
อุ้ย เจ้าอย่าเอาร้อนนักหลาย
เดี๋ยวนะไว้อ้อยอยู่พวก
หินส่งต่อเลยครับหินส่งต่อเลย ส่งต่อหินเลย
หาเม็ดใส่แล้วเอาเลย ยังไงนายแม่บ้านผู้ช่วยอับยังอับฟัง คนกล้า
บ่หอยจะเคียน นายกบ่หอยที่ก็บอกได้โอ้ย
บ่หอง่ายบ่ง่าย
เอาไหมนะ
เนี่ยมายืนเรียงกันเนี่ย ลำเลียงก้อนหินโยนสินะ นายมาให้เราจับกันนี่รถ ตรงนี้ครับมาจากอ่างน้ำห้วยขี้เบ้านะครับ ตอนบน หลังจากนั้นก็ไหลลงมาตรงนี้ตรงลำธารลงไป ลงที่บ้านเจริญสุขหมู่8ตำบลแนนดำไปลงที่อ่างตอนล่าง หลังจากนั้นก็ไหลไปหมู่1หมู่12หมู่14เพื่อเป็น ประโยชน์เกี่ยวกับการเกษตรครับแล้วโครงการตรงนี้คือเอาทำจากสังอ้อยนะครับใบอ้อย เพื่อลดการ PM 2.5 นะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ชาวไร่ตัดอ้อย แล้วก็จะมีการเผาเราเลยทางอำเภอทางนโยบายของท่านผู้ว่าก็เลยว่าต้องหาโครงการจะทำให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมา ก็เลยอาศัยว่าชาวบ้านจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ เพื่อจะได้กักน้ำเพื่อให้มีสัตว์มีอะไรเพื่อพอประทังชีวิตไปได้ในช่วงฤดูกาลนี้ครับ
ฝายหนึ่งนี่มันทำมันอยู่ได้กี่เดือนกี่ปี
ก็ฤดูกาลหนึ่งนะครับ
1 ปี
ครับ
1 ปีทำครั้งหนึ่ง
ครับ
ประโยชน์สูงสุดคือเอาน้ำไปเพื่อ
การเกษตรครับ
การเกษตร
ครับ
อ่างเก็บน้ำที่รองรับฝายเนี่ยอ่างอะไร
อ่างห้วยขี้เบ้าตอนล่างครับ
ห้วยอะไรนะ
ห้วยขี้เบ้า
ห้วยขี้เบ้า
ครับ
บ้านเรือนสุข
บ้านเจริญสุขหมู่ 8
หมู่ 8
ครับ